อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
น้องมาตาลูกอ่างทองค่ะ
อ่าน้องมาตาลูกอ่างทอง
หลานสาวพี่ขวัญใจ
หลานสาวพี่ขวัญใจนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเนี่ยรอบที่แล้วหลังจากลงคลิปไปแล้วนะคนดูเยอะมากเลยนะ
หนูรู้ดีใจดีใจมาก
เออ
พี่พี่
คนชมว่าน้องมาตาเสียงดีเสียงใสนะครับอนาคตไกลนะฮะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนน้องมาตา
วันนี้อยู่ที่วัดพระนารายณ์ศาลหลักเมืองโคราชค่ะ
เน่เป็นงานอ่าเขาได้ข่าวว่า ไม่มีลิเกมาลงนะนะเพราะเป็นแต่ว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดใช่ไหมของศาลหลักเมืองเขาก็เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
หาลิเกสมยศลูกอ่างทองมาเล่นนะเออแล้วก็วันนี้
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากเฮียหมูลงคลิปน้องมาตาร้องเพลงไปนะได้รับผลตอบรับที่ดีวันนี้เฮียหมูจะมา battle กับน้องมาตา แต่เฮียหมูร้องคู่กับน้องอายไปแล้วแต่ปรากฏว่ายังไม่ลงคลิปเดี๋ยววันนี้เราจะ
ค่ะ
test เสียงน้องมาตาสดๆกันนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอดูเนื้อนะ จำเนื้อไม่ได้มาโคราชมันต้องต้องร้องเพลงนี้กราบเท้าย่าโมนะ
ใช่ค่ะใช่
กราบเท้าย่าโมนะครับ
มาอยู่โคราชเลยไหมคะ
โอ้นี่ไปรอบ
โคราชเลยไหม
รอบประตูชุมพลมาแล้วเนี่ยจะเป็นเขยโคราชไหมเนี่ย
โอ้ สามครั้งใช่ไหม
นี่เอามาต้องสามครั้งเหรอ
ใช่อยู่โคราชเลย
เอาเหรอรอดเพิ่งรอดครั้งเดียว
อันนั้นอยู่โคราชแน่นอนในแฟนโคราช
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะ อ่าร้องเพลงนี้ครับกราบเท้าย่าโมเสียงสดๆเสียงผู้ชายมันจะต่ำกว่านะแต่เสียงผู้หญิงมันจะคีย์สูงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปร้อง battle กับน้องก้องอีกอีกอีกคนหนึ่ง
<laughs>
อ่าเดี๋ยวให้หมูเริ่มก่อนนะ
ค่ะ
ต้องดูเนื้อนะท่านผู้ชมผมจำเนื้อไม่ได้เลยนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วนะนี่ประกบเฮียหมูเลยน้องมาตาช่วงนี้กำลังกระแสมา สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา เทพบาทย่าโม ที่ลานเติบโตเพราะพรแม่ยา อ้าวเชิญน้องมาตา
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน
เตรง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 เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามมิน จริง
บัด
อ่ะ
นี้หลานมากราบย่าแล้ว ความมั่งเพลิดเพลวไม่สิ้น
ต้องดูเนื้อ
ศพหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่าตน
คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ พงา คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา เทพบาทยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยา ตระหง่า เอาเลย
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยาน จะอยู่อีสาน
อยู่เป็นหลา น
เป็นหลา
เป็นหลา
น
นยา
ย่าโม
โม นะจบไปจนได้นะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือมันเป็นเพลงเพลงผู้หญิงก็จะผมก็จะร้องยากนะครับ
ค่ะ
แต่ก็พยายามไปได้นะท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเอาน้องมาตามมีอะไรจะฝากถึง วงก่อนเอาสมยศก่อนฝากถึงสมยศก่อน
ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเมตตานะคะ ติดตามลิเกสมยศลูกอ่างทองนะคะ พี่ๆลูกอ่างทองทุกท่านนะคะ
อ่า
ทั้งพี่ก้องทั้งพี่ขวัญทั้งพี่ใหม่พี่ยุทธแล้วก็ปวนัททุกท่านเลยนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็ฝากติดตามหนูน้องมาตาลูกอ่างทองนะคะ
นี่ลูกมาตาลูกอ่างทองช่วงนี้ก็ลิเกได้ เล่นบ่อยแล้วงานเยอะได้เฉิดฉายแล้วบนเวทีนะ
ใช่ค่ะ
เพลงเด็ดที่เราร้องบนเวทีเพลงอะไร
ส่วนใหญ่จะร้องเพลง ออกก็เป็นยกมือขึ้นวิงวอนไหว้ที่พี่ก้องชอบร้องค่ะเพลงนี้
อ่ะลองนี้สักท่อนนี้อ่ะสักท่อนนี้อ่ะ
สักท่อน
อ่ะจัดซะหน่อยจัดดิ
ยกมือขึ้นวิ่งวอนไหว หวังว่ายังจำกันได้
สวัสดีครับโอ้ยกาแฟมาเสิร์ฟขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มาตายังไงลูกหลาน แม่จ๋า วันนี้ได้มาพบกัน ส่งเสียงร้องรำพัน ขาดคนสงสารเลื่อมใส
โอ้นี่นะเอ้าทุกคนฝากฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมาตาด้วยนะ สาวน้อยมหัศจรรย์อนาคตโอ้โหผมว่าปังคนนี้นะ
โหสาธุค่ะสาธุ
เพราะว่าเสียงเขาใสตั้งแต่เล็กแล้วก็เล่นลิเกมาตั้งแต่อายุกี่ขวบ
เล่นตั้งแต่ประมาณปหนึ่งค่ะปหนึ่ง
ป้าดปหนึ่งนี่มันหกขวบดิ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย
ห้าหกขวบจิโอ้ยอยู่ในสายเลือดลิเกสมยศเป็นลิเกครอบครัวนะมีแต่ตระกูลอ่างทองอ่างทองอ่างทองดีใจเห็นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับลิเกไทยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มา